แชร์ประสบการณ์จริง ใครควรซื้อ iPhone SE สอง บ้าง เดี๋ยววันนี้มาดูครับ หลังจากที่ได้ใช้ iPhone SE ไปประมาณสัปดาห์กว่าๆแล้วนะครับผม
ครับ
แล้วก็เลยปิ๊งไอเดียขึ้นมานี่ผุดรายการใหม่นะครับผม
อือฮึ นั่นก็คือรายการ
นั่นคือใครควรซื้อนะครับผม อ่าแป๊ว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 
<laughs> เดี๋ยวเมื่อกี้เอง
นะ เป็นไอเดียในรายการใหม่หลังจากนี้ก็จะมีแบบว่าถ้ารีวิว gadget อะไรก็จะประมาณว่าใครควรซื้อบ้าง
อ่าฮะ
อ่า นะครับผมก็จะออกมาแล้วก็จะบอกเลยว่าใครคนควรซื้อคือใครนะครับผม
แบบสินค้าตัวนี้ออกมาแล้วเฮ้ยใครควรน่าจะเป็นเจ้าของจับจองตัวนี้หรือว่าใครที่กำลังคิดอยู่ว่าจะซื้อตัวนี้
อืม ใช่ ใช่แล้ว ให้มาดูรายการนี้เดี๋ยวเราจะจัด playlist นะครับ
อ่า
ใครควรซื้อมาให้ด้วยอ่าแล้วก็ก่อนที่ไปดูกันนะครับผม
ครับผม
มีคำถามนิดนึงนะครับว่าฟังแล้วตรงกับตัวเองมากน้อยแค่ไหนตรงกี่ข้ออ่าสำหรับคนที่ซื้อไปแล้วนะครับ
อ่า
ตรงกี่ข้อ หรือว่าสำหรับคนที่กำลังคิดว่าจะซื้อเนี่ยตรงกับตัวเองบ้างกี่ข้อนะครับ รออ่านคอมเมนต์รอตอบกลับอยู่นะครับผมแล้วก็เรื่องสำคัญนะครับ
ใช่ครับ
อย่าลืมกด subscribe channel อาตี๋รีวิวไว้ให้ด้วยละกันนะครับ ใกล้จะแสน sub แล้วนะครับผม ก่อนที่จะไปฟังนะครับผมขอ recap คร่าวๆว่าสเปคคร่าวๆของ
อืม
SE เนี่ยมีประมาณไหนนะเผื่อคนที่ไม่รู้จริงๆ
ครับ
แล้วมาเจอคลิปนี้คลิปแรกนะครับ iPhone SE เนี่ยตัวนี้เนี่ยเด่นในเรื่องของชิปนะครับผมชิปเนี่ยใช้ตัว
ครับ
iPhone สิบเอ็ด เป็นแบบเดียวกันเลยนะ
เอ สิบสาม
เอ สิบสาม นะครับผมแล้วก็หน้าจอเขาจะอยู่ที่ สี่จุดเจ็ด นิ้วนะครับผมกล้องเป็นกล้องที่อัพสเปคมาค่อนข้างแรง
อื ม ครับ
นะครับผม
พวกฟีเจอร์อะไรต่างๆเนี่ยก็เหมือน port จาก iPhone สิบเอ็ด มาเลยพวกกล้องพวก
เออ
อะไรต่างๆอย่างเงี้ยมาหมดครับ
นะครับ โอเค ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับผม พอฟังสเปคเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวตี๋โอก็จะมาเริ่มกันเลยดีกว่าครับว่าคนควรซื้อคนแรกคือใครนะครับ คนควรซื้อคนแรกนะครับ นั่นก็คือคนที่ชอบมือถือไซส์เล็กนะครับ พกง่ายพกสะดวกกระทัดรัดชอบแบบถนัดมือ
เล็กๆอืมเล็กๆพกง่าย
อ่า สำหรับคนที่ใช้หน้าจอ plus มาตระกูล plus ก็คือหน้าจอขนาด ห้าจุดห้า นิ้วมาเนี่ยหรือว่าใช้ตระกูล
ใช่
Max มาอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
iPhone เท็น เอส Max หรือว่า สิบเอ็ด Pro Max มาอย่างเงี้ย และใช้รุ่นนี้ไปด้วยเนี่ย บอกเลยว่าไม่ถนัด
มันแบบไม่ชินน่ะ
จากการใช้งานจริงเนี่ยไม่ถนัดเลย
เนาะ
การพิมพ์การอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันเล็กไป เวลาจิ้มเนี่ย เวลาจิ้มนิ้วอ่ะมันจะรู้สึกว่าพลาดบ่อย
เหมือนจะสเกลต่างๆมันจะถูกลดลงมาอย่างแป้นพิมพ์ก็จะเล็กลงเนาะใช่ไหม
ใช่ ใช่จะไม่ถนัดเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นคนควรซื้อคือคนที่ใช้ สี่จุดเจ็ด จนชินแล้ว หน้าจอขนาด สี่จุดเจ็ด จนชินแล้ว
พวก iPhone หก iPhone เจ็ด
อ่า
iPhone แปดใช่ไหม
อ่า ใช่ครับ ประมาณนั้นเลยนะครับผม อ่ะ ข้อต่อไป
ครับ คนควรซื้อคนต่อไปนะครับนั่นก็คือคนที่อยากได้มือถือสเปคแรงๆนะครับแต่ราคาไม่แรง
อ่
อ่
โอเค
ตรงนี้ก็อย่างที่บอกไปนะครับ เขาใช้ ซี พี ยู เป็น เอ สิบสาม Bionic ที่อยู่ใน iPhone สิบเอ็ด สิบเอ็ด Pro นะ เป็นตัวล่าสุดและตัวแรงสุดของทาง
อืม
Apple เลยนะครับผม
อืม
อย่างที่ตี๋ไอซ์เนี่ยมีคลิป test เกมอะไรต่างๆไปแล้วเนี่ย ก็ถือว่าปรับสุดได้ทุกเกมนะครับ เล่นเกมสบายๆ
อ่า
ถ่ายลงถ่ายรูปโซเชียลนี่ไหลปื๊ดนะไม่ต้องห่วง
อืม
นะ และราคาเขาไม่ไม่แรงด้วย ถ้าใครแบบสนใจอยากจะได้สเปคแรงๆ ในราคาที่ถูก ก็ตัวนี้ก็เป็นตัวที่น่าสนใจมาก
เพราะว่าราคาอยู่ที่เริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท
ๆ ใช
คือ่จะได้สเปคที่ค่อนข้างแรงมากๆมากๆๆในปัจจุบันนะครับผม
ครับผม
คนคนซื้อคนต่อไปนะครับ คือคนที่อยากอัปเกรด iPhone ตัวเอง
อืม
นะครับผม โดยตรงนี้เนี่ยในอาตี๋รีวิวนะครับ ถ้าจะให้แนะนำเนี่ยอาจจะเป็นคนตั้งแต่ iPhone เจ็ด ลงไป เจ็ด หก เอส หก ห้า อะไรเงี้ยลงไปนะครับผม
อ่า
ในที่นี้อ่ะมันหมายถึงว่าสุ่มเสี่ยงกับการไม่ได้ไปต่อใน iOS ในปีถัดไป
อือฮึ
นะครับผม ถ้าอยากจะอัปเกรดเนี่ยคนที่ใช้ iPhone เหล่านี้แล้วรู้สึกว่ามันสเปคมันอาจจะช้าเกินไปแล้วให้มาดูรุ่นนี้ได้
ได
นะครับผม
้
ซึ่งมันอยู่ในราคาที่แบบว่ามันจับต้องได้นะครับผม
อ่าฮะ
โดยที่แบบว่าเฮ้ยอยากอัปเกรดแต่แต่ไม่ได้แบบต้องจ่ายตังค์แบบแพงๆอะไรอย่างเงี้ยอ่านะครับผมถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจมากๆนะครับผมอืม
อืม ครับ และคนควรซื้อคนถัดไปนะครับ นั่นก็คือคนที่อยากจะอัปเกรดหน้าจอขึ้นมา
อืม
ซึ่งในการอัปเกรดหน้าจอตรงนี้เนี่ยหมายถึงคนที่ใช้ iPhone แบบรุ่นที่มันเป็น สาม จุดเท่าไหร่นะ
สามจุดห้าใช่ไหม
สามจุดห้า นิ้วตรงไป เช่น iPhone ห้า เอส นะครับ iPhone ห้า เอส อี รุ่นแรกอะไรเงี้ย iPhone สี่ iPhone สี่เอส
อืมอืมอืม อืม
อะไรเงี้ย
คือถ้า iPhone สาม จี
อือฮึ
อ่า iPhone สาม จี เอส iPhone สี่ iPhone สี่ เอส เนี่ยหน้าจอมันจะอยู่ที่ สามจุดห้า นิ้วอ่า
อืม
ส่วน iPhone ห้า iPhone ห้า เอส iPhone SE เนี่ยหน้าจอจะอยู่ที่ สี่ นิ้ว
อ่ามันก็เล็กๆอยู่ดีแหละ
ก็ยังรู้สึกว่าเล็กๆอยู่ ใครที่อยากจะอัปเกรดหน้าจอตัวเอง มาซื้อ เอส อี เนี่ย
ก็ได้
น่าสนเพราะว่าหน้าจอมันใหญ่กว่า
ใช่ ใช่ แล้วมีคนบอกว่าพวก iPhone สี่ iPhone ห้า อย่างเงี้ย มีคนในคำถามที่ตี๋ไอถามไป มีคนมาเม้นเขาก็ใช้กันเยอะอยู่เหมือนกันนะ
อืม อ่าอันนี้คือที่คนคนซื้อที่ตี๋ไอแนะนำ
ครับผม
นะครับผม คนคนซื้อคนต่อไปนะครับผมก็คือคนที่อยากย้ายจาก Android มา iOS
อุ้ย อันนี้ประเด็นดราม่าอะไรปะเนี่ย
นะครับ ไม่ได้ไม่ไม่ใช่ดราม่าคือคนที่อยากย้ายมาอย่างเงี้ยไม่จำเป็นจะต้องแบบว่าไปซื้อตัวรุ่นท็อปๆก็ได้ไงถูกต้องไหม
อ๋อ อ่า
ถ้าบางทีเนี่ยรู้สึกใช้แล้วมันไม่ชอบอ่ะ
อือฮึ
มันก็จะเสียตังค์เยอะถูกต้องไหม
ใช่
อันนี้คนที่อยากย้ายจาก Android มา iOS อ่ะมาลองรุ่นนี้ดูก่อนดูว่าชอบใจไหมใน iOS
ครับ
ชอบระบบปฏิบัติการไหมชอบแอปต่างๆของ Apple ใน iOS หรือเปล่าอย่างเงี้ยถ้าไม่พอใจจะได้รู้สึกว่าไม่เสียตังค์มากอะถ้าสมมติย้ายจาก Android มาแล้วมาเป็น สิบเอ็ด Pro Max อะ สี่หมื่น อย่างเงี้ยโอ้โหแล้วรู้สึกใช้แล้วไม่ไม่ใช่อ่ะอยากกลับไป
ไม่ใช่อ่ะ
Android มากกว่าอย่างเงี้ยโอ้โหมันเสียตังค์ไปเยอะนะ
อ่า
อ่าก็คืออันนี้เลยเป็นเครื่องที่แนะนำว่า
ครับ ดังคำกล่าวโฆษณาใช้ Android อยู่หรือเปล่า
นั่นแหละ เดี๋ยวใส่ insert ให้ด้วยแล้วกันนะ Banana ไอทีเลย <laughs> อ่ะโอเคนะครับอันนี้ก็คือคนควรซื้อคนต่อไปนะครับผม
ครับผมอ่ะสำหรับคนควรซื้อคนถัดมานะครับก็จะเหตุผลคล้ายๆกันกับเมื่อกี้นิดนึงนะครับแต่จะเป็นแบบว่าคนที่อยากจะได้สมาร์ทโฟนเครื่องแรกนะครับ
ครับผม อ่า อืม
อ่าตัวนี้ก็เป็น iOS ที่น่าจะเป็นเครื่องที่คุ้มค่าในการที่จะก้าวมาใช้พวกสมาร์ทโฟนครั้งแรกอย่างพวกเอ่อเป็นเด็กนักเรียนที่กำลังถึงวัยที่จะพกโทรศัพท์มือถือหรือว่าสมาร์ทโฟนได้แล้วเนี่ย
อืม อ่าโอเค
เออก็เป็นตัวตัวเครื่องแรกได้ดีเหมือนกัน
อารมณ์แบบว่าอยากมีสมาร์ทโฟนแล้วก็ได้ยินชื่อเสียงเรียงนามของ iPhone ของ
อือฮึ
Apple
ใช
อยากมา
่
test ก็ให้มา test รุ่นนี้แหละ ตัวเริ่มต้นที่น่าสนใจคุ้มค่าที่สุด ก็อย่างที่บอกน่าจะล้อกับข้อตะกี้น่าจะคล้ายๆกับข้อตะ
คล้ายๆกันเลยนะ
ถ้าลองแล้วไม่ชอบใจอ่ะจะได้รู้ว่าเอ้ยตัวเองไม่ชอบใจแล้วก็จะได้ไม่ต้องเสียตังค์เยอะ เนอะคนควรซื้อคนต่อไปนะครับก็คือคนที่อยากได้
อ่า
iPhone สองซิม
อืม
บางคนนะมันมีนะ มันมีคนที่ใช้หลายซิม ซึ่งการใช้หลายซิมเนี่ยมันอาจจะเป็นซิมหนึ่งใช้ในธุรกิจซิมหนึ่งใช้ในหมู่เพื่อนฝูงอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
อ่าฮะ
iPhone ที่รองรับสองซิมอะ
เออ
ราคาถูกที่สุดอะคือรุ่นนี้ไง
แต่แต่ก่อนแต่ก่อนรุ่นนี้เครื่องแรกของอะไรนะ เท็นอาร์
รุ่นแรกอาจจะเป็นรุ่นของ เท็น อาร์
อ่า
ราคาที่ต่ำที่สุดนะ แต่ก็ยัง สองหมื่นกว่าอยู่ดี
สองหมื่นกว่า
ก็มาเป็นตัวนี้ก็ยังดี คือเป็นตัว starter ที่มี iPhone สอง ซิมนะครับผม
ครับ
อยากใช้ iPhone สอง ซิมก็มารุ่นนี้ได้
อ่าฮะ
โดยที่เราไม่ต้องจ่ายราคาสูง มันมีหลากหลายเหตุผลที่เราจำเป็นจะต้องใช้หลายซิม อย่างน้อยก็โปรโมชั่นอะ โปรโมชั่นเกี่ยวกับซิมอะ
อืม คนหนึ่งมีสองค่ายอะไรเงี้ย
เออ คนหนึ่งมีสองค่าย แล้วค่ายนี้มันโทรถูกกว่าในเวลานี้ อีกอันอีกค่ายนี้มันถูกกว่าถ้าโทรเวลานี้อะไรอย่างเงี้ยเออ
บางคนมีกิ๊กที่ใช้
เฮ้ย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 
และสำหรับคนที่ควรซื้อนะครับน่าจะสุดท้ายแล้วล่ะ
อืม
คนที่อยากได้มือถือ iPhone น่ะที่เป็นเครื่องสำรองอ่าก็คือตัวเนี้ยก็อย่างที่บอกไปราคาเขาไม่แรง
อืม อือฮึ
นะก็เหมาะกับการมาเป็นเครื่องสำรอง
อย่างก็เหมือนตี๋โออย่างนี้ใช่ไหมคือมีเครื่องหลักอยู่
ครับ
แล้วก็เครื่องรองเนี่ยก็เอาไว้แบบถ่ายเก็บเอกสารหรือไม่ก็แบบว่าเก็บไฟล์เอามาถ่ายรูป
อืม
ใช้ในอีกซิมหนึ่งอารมณ์ประมาณนั้นนะครับผมบางอย่างบางทีเราใช้เครื่องนี้อยู่เงี้ยใช้เครื่องหลักอยู่เฮ้ยแอบรู้เลยว่าเราเอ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 าอันนี้มาวางไว้คือแบบใช้เครื่องนี้ทำงานทำงานอยู่แต่ว่าอีกเครื่องนึงเอาไว้โทรก็ได้มันมีหลากหลายเหตุผลจริงๆที่คนเราอาจจะต้องพกสองเครื่องอย่างเงี้ย
อืม อ่ะยัง ครับ
เออเครื่องนึงเอาไว้คุยแบบนั้นเครื่องนึงเอาไว้คุยธุรกิจอะไรประมาณเนี้ย
อ่า
ถ้าอยากได้เครื่องสำรองที่มีแอปที่มันแตกต่างกันอะไรอย่างเงี้ยก็คือตัวนี้ก็เป็นเป็น iPhone เครื่องสำรองที่ดีที่คุ้มค่า
ครับ
จะให้ใช้ iPhone เครื่องสำรองเป็น สิบเอ็ด Pro Max ทั้งคู่ก็กระไรอยู่ไหมครับสำรองทีเสียแสนหนึ่งอยู่เนี่ยโอ้
เสร็จโอ โอ้ โห
อ่ะอันนี้ก็เป็นเหตุผลนะครับผมที่เรามาทำรายการนี้นะครับผมเพื่อหวังว่าจะให้ทุกๆคนเนี่ยได้รู้นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยใครควรซื้ออุปกรณ์อะไรกันบ้างยังไงบ้างนะครับหลังจากที่เราใช้กันจริงๆแล้ว
ใช่ครับ
นะครับอันนี้คือใช้กันจริงๆเลยนะครับผมหวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังลังเลงๆอยู่ว่าเฮ้ยอยากได้ iPhone SE สองเนี่ยแล้วมันเหมาะกับตัวเองไหมเนี่ยคนคนซื้อเหล่านี้มันโดนกับคุณหรือเปล่านะครับผม
อืม อ่า ถ้าโดนก็น่าจะเข้าข่ายนะ
นะฮะถ้าโดนก็น่าจะเสียตังค์หมื่นสี่ <laughs> ไม่ใช่ ก็ยังไงก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ไปบอกคนอื่นด้วยนะครับคิดว่าตอนนี้น่าจะมีหลายคนที่กำลังไม่แน่ใจเหมือนกัน
ครับ
ในส่วนของเรื่องของการเปรียบเทียบสเปคต่างๆ เดี๋ยวจะเอามาชนกันชัดๆกันอีกทีหนึ่งเร็วๆนี้
ครับผมมีหลายรุ่นรอจ่อชนกันอยู่แน่นอนครับ
ใช่ครับผม ใช่ครับผม อ่ะโอเคนะครับผม อย่าลืมแชร์คลิปนี้ไปบอกเพื่อนๆคนอื่นด้วยแล้วกันนะครับผมเป็นประโยชน์แน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับต้อง
ครับผม อย่าลืม
ครับผม
กด subscribe
ต้องอย่าลืมกด subscribe ก่อนนะครับ แล้วก็ขอบคุณมากที่ดูติดตามกันถึงฝากรายการ ใครควรซื้อไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ตี๋โอและตี๋ไอต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ